สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peanut Chess ครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องแสดงความยินดีกับ Gukesh Dommaraju นักหมากรุกดาวรุ่งพุ่งแรงจากอินเดีย ที่เขาสามารถคว้าแชมป์โลกในปีนี้ได้สำเร็จ ด้วยการเอาชนะอดีตแชมป์โลกชาวจีนอย่าง Ding Liren ในการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนมา recap ช็อตเด็ด โมเมนต์สุดตื่นเต้น และการพลิกเกมที่แทบไม่น่าเชื่อ ถ้าพร้อมแล้ว มาร่วมเดินทางไปกับเรา ในการ recap การแข่งขันชิงแชมป์โลก 2024 กันเลยครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เกมแรกครับก็เดือดเลยครับ เพราะว่ามีผลแพ้ชนะกันตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ตำแหน่งนี้ครับกูเคสเล่นหมากขาว ดิงเรียนเล่นหมากดำนะครับผม จังหวะนี้นะครับกูเคสเดิน Queen C2 ครับ มุมนี้เป็นมุมที่ผิดพลาดนะครับผม ถ้าใครอยากลองคิดนะครับ ก็หยุดวิดีโอได้ครับ ในช็อตนี้ครับหมากดำนะครับดิงเรียนนะครับเล่น move แล้ว Queen C4 นะครับชวนแลก Queen นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับดิงเรียนนะครับ pawn นำที่ถึง 2 ตัวครับที่ center นะครับ ถ้าสามารถ trade queen เข้าไปกระดานได้ครับ ดิงเรียนนะครับ จะชนะได้อย่างแน่นอนเลยครับทำให้กูเคสครับแต่ใจไม่ trade queen นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เกมก็ดำนะครับสามารถเข้าป้อมได้ครับก็คือตรงนี้นะครับ หลังจากตรงนี้ไปนะครับดิงเรียนนะครับก็สามารถบีบกูเคสแล้วเอาชนะไปได้ในเกมแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ bishop D4 ครับ knight มา ครับ trade rook นะครับนี่คืน push pawn queen กิน G4 เช็ค bishop block bishop ขึ้นนะครับบิชอปมาแลกนะครับ king ขึ้นนะครับเปิด back rank นะมุมนี้ครับบิชอปมาไล่ไม่มีผลครับ queen ลงไปครับขู่ checkmate นะครับ ที่ช่อง H1 นะครับผม ไปครับเช็ค แล้วก็ take ก่อนเช็คแล้วหลังจากนี้ครับกูเคสยอมแพ้เพราะว่าไม่มีการเล่นต่อที่ดีแล้วครับ เป็นรอง pawn ถึง 3 ตัวครับ แล้ว pawn ที่ A3 ก็ใกล้โปรโมทนะครับทำให้กูเคสตัดสินใจยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับ ต่อไปครับ เราข้ามไปในเกมที่ 3 นะครับผมไม่นานเลยครับ กูเคสครับ ตีคืนได้ ในเกมนี้อย่างทันควันนะครับ ก็คือจากนั้นจบเกมนี้ปุ๊บทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันนะครับผมกูเคสเล่นหมากขาว ดิงเรียนเล่นหมากดำนะครับ ในตำแหน่งนี้ครับ ดิงเรียนตัดสินใจเล่น rook H5 มาจับ pawn ซึ่งเป็น move ที่ไม่ค่อยถูกต้องนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆนะครับ ตรงนี้ดิงเรียนนะครับ ตามคอมพิวเตอร์บอกเล่นจาก E7 มาจี้ pawn ตรงนี้เลยนะครับ จะดีกว่านะครับ การเอา rook มานะครับ มาดูกันครับ ตรงนี้ rook H5 ครับกูเคสนะครับ หา combination ที่จะลงโทษ move นี้ของดิงเรียนอย่างถูกต้องครับ จนทำให้ได้ความเป็นต่อถึงชนะได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองคิดนะครับ ก็หยุดวิดีโอได้ครับผม เราไปกันครับตรงนี้ E4 ครับ ไอเดียครับคือ trap bishop นี้เองครับ bishop ที่ C2 ครับดูจะเป็นปัญหาแล้ว หลงทางครับ อาจจะกลับบ้านไม่ได้นะครับผม pawn take นะครับ take คืนครับ knight มาจับ pawn พยายามมาช่วยบิชอปตัวนี้ครับ take กับ pawn มาช่วยกูเคสครับ ก็ไม่สนใจครับทำตามแผนนะครับ ก็คือเล่น rook C1 นะครับ จะกินให้ได้ เราจะ knight เหมือน protect แล้วครับกูเคสครับบิชอปไปจี้ knight ครับ โจมตี knight นะครับ ว่าถ้า knight หนีปุ๊บบิชอปที่ C2 เดฟรีนะกูเคสดิงครับตรงนี้บิชอป G7 ครับ พยายามผูก knight ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ knight E2 ครับ trade knight ไปทิ้ง take แบบนี้ครับตรงนี้ครับกูเคสจะได้บีบดิงในลักษณะที่นะครับบิชอปนะครับบีบกับ2 pawn ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับ แต่ก็ต้องชมในเกมนี้กูเคสครับสามารถบีบทั้งตำแหน่งและกดดันเวลาดิงค่อนข้างดีครับ ดิงค่อนข้างมีปัญหาเรื่องในการบริหารเวลาในเกมนี้อย่างชัดเจนครับทำให้ดิงแพ้ไปในเกมนี้ ทีนี้ครับสกอร์เท่ากันแล้ว ทีนี้เราไปดูครับ ข้ามไปค่อนข้างไกลครับ8เกมผ่านไปครับกูเคสหมากขาวดิงหมากดำนะครับ เกมนี้ถือว่ากูเคสกดดันแล้วก็บุกดิงได้ค่อนข้างดีครับ จนในที่สุดนะครับ ใน move ที่ 28 ดิงเรียน blunder move นี้ครับ ถ้าใครอยากลองคิดนะครับ หยุดวิดีโอได้ครับ ตรงนี้เป็น tactic ที่ทุกคนแบบค่อนข้างช็อกกับผู้ชมหลายคนนะครับ ก็บอกว่าน่าจะเป็น worst blunder in the chess world history ครับ ก็คือน่าจะเป็น blunder ที่เลวร้ายสุดในประวัติศาสตร์นะครับ ของดิงของแชมป์โลกครับ ซึ่งก็แน่นอนครับไม่ว่าใครก็ blunder ได้ครับ ถ้าในสถานการณ์ที่กดดันนะครับ เนี่ยแหละคือ chess นะครับ หมากขาวครับ เอา queen C6 ไปครับ ได้กินตัวฟรีครับ เพราะว่าถ้าใช้ pawn take แบบนี้นะครับ ก็ rook กินนะครับ queen ต้อง trade นะ rook กินแบบนี้กลายเป็นขาวครับ มี knight เกินมาตัวหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ครับกูเคสสามารถบีบเอาชนะในช่วง end game ได้นะครับ ทีนี้นะครับ พอกูเคสขึ้นนำนะครับ ดิงครับต้องตีเสมอให้ได้ก่อนเกม 14 ครับ ตอนนี้เกม 11 แล้วครับแปลว่าดิงมีเวลาอีก 3 เกมในการตีเสมอ และแล้วครับ ดิงก็ entertain นะสร้างความประหลาดใจสร้างความตื่นเต้นกับผู้คนนะครับในเกมที่ 12 นะครับ เป็นเลขมงคลนะเลขมหัศจรรย์ของดิงเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าดิงครับสามารถ ตีคืนมาได้ครับ ในแชมป์โลกเมื่อย้อนกลับไปในปี 2023 เมื่อเจอกับ เอียนเนปอมนาชีครับเขาสามารถตีคืนได้ในเกมที่ 12หลังจากเขาตามอยู่1แต้มนะครับ สถานการณ์ครับเหมือนกันเลยครับในเกมที่ 12 ตำแหน่งนี้ครับ ดิงนะครับเล่นเป็นหมากขาว ส่วนกูแคสเล่นเป็นหมากดำครับ ดิงเล่นมาจนถึง move ที่ 38 นะครับ ทีนี้ครับ move ที่ 38 ครับกูเคสครับเหลือเวลาเพียงแค่ 4 นาทีนะครับ เกือบ 5 นาที แล้วเขาก็ได้เดิน blunder ครับ F ตรงนี้ครับคิดว่าดิงจัดการกูเคสยังไงดี ถ้าเพื่อนๆอยากลองคิดนะครับ ลองหยุดวิดีโอได้นะครับ ผมจะเฉลยครับ Sacrifice the rook ครับ sac rook เข้าไปเลยตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เขาชนะทันทีเพราะว่าหลังจากกินนะครับ หลังจากกิน take ก็ queen ตัวใหม่ครับ เป็น queen 2ตัวซึ่ง มากเกินไปครับผม ก็คือแน่นอนครับว่าตรงนี้ครับ เดี๋ยวสีขาวก็ checkmate ใน5 move นะครับใน5ตาเดินครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ หมายถึงว่าเกมในเกมที่ 12 นะครับ กลับมาเสมอกันอีกแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ แบบว่าไงครับ ถ้าเข้า tie break ได้เข้า rapid game ได้นะครับ ดิงเรียนนะครับจำเป็นต่อกูเคสอย่างมาก เนื่องจากเรตติ้ง rapid นะครับในการเล่น rapid นะครับ คือดิงเก่งกว่ากูเคสค่อนข้างเยอะนะครับผม และแล้วครับ เกมที่ 14 ครับ เกมช็อกโลกอีกเกมหนึ่งช็อกมากๆครับผมว่าเผลอๆช็อกยิ่งกว่าเกมที่ 12 เลยก็ว่าได้ครับ เกมที่ 12 ว่าช็อกแล้วไปดูเกมที่ 14 กันนะครับ ในตำแหน่งนี้ ดูนะครับว่าตรงนี้ครับเป็น endgame ที่มีบิชอป rook ครับ หมากขาวมี pawn หนึ่งหมากขาว หมากดำมี2 pawn ครับ ซึ่งกูเคสเหนือ pawn up นะครับแต่ในทาง theory นะครับ แล้วก็ในการประเมินของคอมพิวเตอร์แล้วของหรือของคนนะครับ หมากมันเสมอหมดแล้วนะครับ แต่นะครับ move นี้นะครับ ดิงนะครับ เล่น move ช็อกโลกเหมือนกันครับ เขา blunder แบบ เป็นการนะครับ ส่งให้กูเคสเป็นแชมป์โลกคนใหม่ ดิงเดิน move ที่ช็อกโลกมากๆ ตรงนี้คือ F2 ซึ่งเป็น blunder ที่ไม่น่าเกิดขึ้นครับ แต่ถามว่ามันง่ายไหม ผมจะบอกว่าที่ดำหาเจอ ผมมองว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับ ที่จะหาเจอ ถ้าดำหาเจอง่าย ก็คือดิงจะไม่มีทางเนี่ย blunder อย่างนี้ น่าจะเป็นแบบนั้นไปเลยครับ ผมว่า ไม่ง่ายไม่ยากครับ ก็ทุกคนลองหาได้ครับ ตรงนี้หยุดวิดีโอครับ ว่าเป็น Black to play and win นะครับผม ผมสลับให้ปึ๊บ ตรงนี้ครับ หมากดำ trade rook ไปเลย แล้วก็คือสิ่งที่แย่สำหรับบิชอปที่อยู่มุมครับ เขาไม่สามารถเปลี่ยน diagonal ได้ครับ ถ้าเราลองจินตนาการว่าบิชอปอยู่ B7 หรือ C6 นะครับ หลังจากเจอนี่ครับ บิชอปยังสามารถเปลี่ยน diagonal ไป ทางนี้ได้ไปทางนี้ได้ใช่ไหมครับ แล้วถ้ายิ่งอยู่ C6 นะครับเขาเปลี่ยนเขาเลือก diagonal ได้อิสระมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ กลายเป็นบังคับ trade บิชอป ซึ่งนักหมากรุกที่มีประสบการณ์ประมาณก็จะทราบกันดีครับว่า ถ้าคุณเข้า ending นะครับ pawn ending คือ ending ที่มีเหลือแต่ pawn นะครับ เหลือแต่ king กับ pawn แบบเนี้ย ถ้า pawn down pawn ตั้งแต่ตัวหนึ่งครับ ก็แพ้ได้แล้ว ซึ่งในทางกลับกันถ้าดำ pawn เนี่ยตัวหนึ่งครับ ก็สามารถบีบเอาชนะ ไปได้ครับกูเคสเป็น คนใหม่ครับ ด้วย pawn ending ตำแหน่งนี้ครับ ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นนับหลังจากนี้ครับแล้ว king นี่ใช่ไหม king ไปนี่ครับ four เลยครับผม หลังจากนั้นก็ถ้า take ครับก็ king ขึ้น พยายามเอา king กลับไปกันตรงนี้ก็เล่น G3 ได้ แล้วก็ king กลับไปพยายามกันนี่ครับ king F3 พอดีครับ king กับ พยายามกันแต่กันไม่ได้ครับสุดท้าย โปรโมทเป็น queen ครับ แล้วก็ checkmate แบบนี้เลยครับผม โอเคครับ ก็เป็น highlight 5 เกมเน้นๆครับที่ เป็นจุดแพ้ชนะนะครับผม ก็อย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับชอบคลิปนี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยสุดยอดคอร์สแห่งปีที่ Peanut Chess นะครับ ภูมิใจนำเสนอ คอร์สชนะอย่างแชมป์โลก เพื่อยกระดับฝีมือของเพื่อนๆนักหมากรุกนะครับ ไปอีกระดับ คอร์สนี้นะครับเป็นการเรียนรู้จากตำแหน่งของแชมป์โลกนะครับ ว่าพวกเขานะครับสามารถบุกโจมตีได้อย่างไรครับ มีไอเดียในการบุกอย่างไรกลยุทธ์ไหนซ่อนอยู่นะครับ โดยผมนะครับ Peanut Chess จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกัน จะมาสอนให้ทุกคนนะครับ พัฒนา skill การ calculation และ tactics นะครับ ไปอีกระดับหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับนะครับ เรียนรู้และจดจำรูปแบบการบุกโจมตีจากแชมป์โลก เห็น tactic ได้ไวขึ้น การคำนวณ calculation ที่พัฒนาขึ้น พลาดโอกาสชนะน้อยลง เพิ่มความสามารถในการระวังด้าน tactics นะครับ หรือเรียกว่า tactics awareness ลดโอกาสการแพ้ให้น้อยลง แล้วก็มีโอกาสสร้าง winning combination นะครับ ชนะคู่แข่งนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น คอร์สนี้เหมาะกับมือใหม่นะครับ มือเริ่มต้นมือระดับกลางนะครับ เพราะว่าถึงคุณ calculate ไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ ผมจะ guideline ว่ามี pattern แบบนี้อยู่เหมือนการเปิดโลกคุณนะครับ ถึงคุณจะ calculate หรือทำไม่ได้ในทันทีไม่เป็นไรครับ ให้แบบว่าอย่างน้อยครับสมองเราได้เรียนรู้จดจำ pattern ไปก่อนนะครับ แล้วเราสามารถมาทำซ้ำได้ครับ เพราะว่าในคอร์สนะครับมี puzzle นะครับให้ทำซ้ำได้ตำแหน่งต่างๆที่ผมทำลงคอร์สนะครับ ทุกคนสามารถไปดูซ้ำได้ตลอดชีพเลย แล้วก็มาฝึกเดินเองได้ในเว็บ Lichess นะครับ ซึ่งผมทำมาให้ทุกคนเรียบร้อยนะครับ ในราคาเพียงนะครับ 499 บาทนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าคอร์สนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับ เป็นคอร์สที่ดีมากๆที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลย ผมตั้งใจทำให้ทุกคนนะครับ เก่ง chess ขึ้นอย่างแน่นอนด้วยคอร์สนี้นะครับ